สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องราวของผมกับเพื่อนซี้ เรื่องที่ทำให้ผมรู้สึกดีมากๆ เลยล่ะ คืออย่างนี้ครับ ปกติพวกเราก็สไตล์วัยรุ่นทั่วไป เล่นเกมดูหนัง แต่ช่วงหลังๆ มานี้ พวกเราคุยกันว่า เฮ้ย ทำไมชีวิตมันดูขาดอะไรไปบางอย่าง วันหนึ่งเพื่อนผมชื่อเต้ เสนอไอเดียว่า เอ็งเอ็งไปวัดทำบุญกันไหมวะ ช่วงนี้รู้สึกจิตใจมันว้าวุ่นยังไงก็ไม่รู้ ตอนแรกผมก็อึกอักนะ แต่สุดท้ายก็ตอบตกลงไป พอไปถึงวัด บรรยากาศมันสงบ ร่มเย็นอย่างบอกไม่ถูก พวกเราถวายสังฆทาน ฟังเทศน์จากพระอาจารย์ ท่านสอนเรื่องการทำความดี การปล่อยวาง ผมรู้สึกว่าใจมันเบาขึ้นเยอะเลย หลังจากวันนั้นพวกเราก็ชวนกันไปทำกิจกรรมดีๆ บ่อยขึ้น เช่น ไปช่วยงานบ้านเด็กกำพร้า เก็บขยะตามสวนสาธารณะ หรือแม้กระทั่งช่วยคุณป้าขายขนมที่ตลาด มันเป็นความสุขที่หาไม่ได้จากเกมหรือหนังเลยจริงๆ ครับ สรุปแล้วการมีเพื่อนที่ดีที่ชวนกันทำแต่เรื่องดีๆ นี่แหละ คือของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดอย่างหนึ่งในชีวิตเลยครับ ลองชวนเพื่อนๆ ทำอะไรดีๆ ดูนะครับ แล้วจะรู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันเป็นยังไง